เจ้าสบายดีเนาะมื้อนี้ก็ได้มาหาพ่อวันอีกเทื่อนึงนะ ถือว่ามาแก้อ่าปัญหาไว้ง่ายซะ เนื่องจากว่าตั้งแต่เพิ่นอ่าเปิดสร้างรายได้เนาะตั้งแต่ อ่าสร้าง Adsense ใหม่ก็คือต้องขอบอกก่อนว่า คือข้อยเป็นคนที่สร้าง Adsense ใหม่เนาะคือจะเป็น Adsense ลาวให้กับพ่อวันเนาะ และบัดนี้ขั้นตอนการสร้างรายได้จาก YouTube หลายๆคนอาจจะฮู้เนาะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือจะเป็น อ่าขั้นตอนอ่าพัน Subscribe หรือว่าพันคนติดตามเนาะอันที่สองหลังจากที่ได้พันคนติดตามแล้วเนาะก็คือเราจะเข้าสู่ อ่าการเปิดสร้างรายได้นะหลังจากที่เปิดสร้างรายได้แล้วเรายังบ่ทันได้สามารถได้เงินพี่น้องก็คือขั้นตอนสุดท้ายที่ยูทูบเบอร์ทั้งหลายรอถ้าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดสำหรับยูทูบเบอร์นั่นก็คือจะเป็นขั้นตอนการรับ PIN หรือว่ารับจดหมายจาก YouTube นั่นเอง ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยูทูบเบอร์ทั้งหลายนี่ อ่ารอคอยนะและปัญหาในลาวเฮานั่นก็คือ ถึงแม้ว่าเฮามีเงินเป็นแสนเป็นล้านหลายเท่าใดก็แล้วแต่เนาะถ้าเฮาบ่ได้รับจดหมายตัวนั้นหมายความว่าเฮานี่จะบ่ได้เงินอ่านั้นๆ และปัญหาก็คืออยู่ประเทศลาวเฮานี่ จดหมายตัวนั้นหันมันบ่สามารถมาได้เนื่องจากว่าในระยะนี้หรือว่าในช่วงตั้งแต่ อ่าช่วงโควิดนี่แหละเนาะคือจดหมายหรือว่าเที่ยวบิน อ่าลาวเฮานี่ มันมาบ่ได้พี่น้อง ก็เลยว่ามันต้องได้แก้ วิธีอื่นด้วยการนี่เฮานี่จะเอาบัตรสปอร์ตหรือบัตรประจำตัวเพื่อที่จะยืนยัน เนาะประมาณนี้ เนาะโอเคตอนนี้เฮาจะมาเพิ่มบัญชีธนาคารซะก่อนเนาะก่อนที่เฮาจะไปแก้อ่า verify อ่า Adsense เนาะแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ตลอดเนาะอ่าตอนนี้เฮาเพิ่มบัญชีธนาคาร โอเคเดี๋ยวต้องได้เช็คดีๆเนาะขั้นตอนตัวนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ละเอียดที่สุด เพราะว่าข้อยเคยเจอปัญหาหลายละ ในกรณีที่เฮาเขียนเลขบัญชีผิดจังซี่หรืออาจจะเกินอย่างต่างๆนี่ มันเขียนได้ หรือเลขบัญชีบ่ตรงกับอ่าบ่ตรงกับชื่อแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ YouTube เขาบ่ฮู้ว่าเออเลขบัญชีนี้มันตรงกับอ่าชื่อนี้อันนี้เขาจะบ่ฮู้เลย หรืออาจจะเลขบัญชีเกิน อันนี้ จะบ่ฮู้เรื่องเลย YouTube เพียงแต่ฮู้ว่าเออ ในสปปลาวหรือว่าในประเทศลาว มีธนาคารการค้าต่างประเทศลาวเนาะเขาน่าจะ ใช้สวิตช์โค้ดเป็นหลักเนาะประมาณนี้โอเคตอนนี้เราจะทำการเพิ่มซะก่อนเนาะมันบอกว่าให้ยืนยัน
โอ้อยู่ว่า
PIN เนาะเห็นบ่มันบอกว่าให้ยืนยันอ่า PIN เนาะจักหน่อยหลังจากที่ค่อยจะทำการเฮ็ดตามขั้นตอนเนาะเพื่อที่จะยืนยันโดยที่เราจะบ่ได้รับ PIN เนาะแต่เราจะทำการยืนยันใส่พาสปอร์ตหรืออาจจะเป็นบัตรประจำตัวหยังก็แล้วแต่เนาะอ่าตอนนี้อ่ามันยังบอกว่าให้ยืนยันและมันก็อ่ามีปัญหาอย่างต่างๆต่อไปในกรณีที่เราบ่ได้ยืนยัน PIN เนาะสมมุติว่าเราขอ PIN อ่าเทื่อที่หนึ่งหรือเทื่อที่สองเทื่อที่สามก็แล้วแต่เนาะหลังจากนั้นสามเดือนหรือสี่เดือนคือทาง Adsense จะปิดโฆษณาคือช่อง YouTube เราจะบ่สามารถได้จะเปิดสร้างรายได้เนาะคือมันจะปิดอันนี้คือเห็นปัญหาลูกศิษย์อ่าหลายๆคนเนาะอ่าเจอฉะนั้นเราจะต้องได้ขอไปเรื่อยจนฮอดสามเทื่อหลังจากสามเทื่อแล้วเราก็จึงจะมาใส่วิธีอื่นเนาะโดยที่เราบ่ได้รับ PIN แต่ว่าถ้าเราขอสามเทื่อปุ๊บแต่เรารอท่าเอ่อสามเดือนขึ้นไปคือมันจะปิดอ่าโฆษณาเนาะอันนี้คือปัญหาเจ้าทุกคนตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจนะคือใช้เวลาก่อนที่จะสมบูรณ์ก็คือเกือบสี่เดือนพี่น้องเนาะในการที่ก่อนที่เราจะไปสู่ขั้นตอนและก่อนที่เราจะสำเร็จเสร็จสิ้นในการรอคอยสำหรับ Adsense เนาะตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์เนาะก่อนอื่นข้าพเจ้าหรือว่าข้อยต้องขอขอบใจสำหรับอ่าพ่อวันเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจและก็ที่อ่าฮักแพงแบ่งปันเนาะตอนนี้ก็ถือว่าอีกหนึ่งช่องตอนนี้ก็ถือว่าอีกหนึ่งช่อง YouTube ที่ว่าสำเร็จภารกิจในการดูแลเนาะและก็แก้ปัญหาในเรื่องของอ่า Adsense หรือว่าการรับเงินพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ริเริ่มในการได้เฮ็ด YouTube เนาะเราบ่ต้องถอยพี่น้องคือเราจะสู้ต่อไปและก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะสิ่งที่สำคัญคือเฮ็ดแนวใดให้คนเบิ่งคลิปเราเราบ่ต้องคิดว่าเราเฮ็ดเพื่อที่จะเราอยากเฮ็ดเนาะเราจงเฮ็ดในสิ่งที่คนอยากเบิ่งพี่น้องโอเคพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมีปัญหาอันใดก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะฝากอีกสองทางหนึ่งในการที่จะอ่าศึกษาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ YouTube Startup Facebook บ่หรือเรื่องราวของ ไอ ที นั่นก็คือช่อง Janpone Channel พี่น้อง